วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีวิธีการยังไงบ้างไปเลย ตัวอย่างที่ยกมาในวันนี้นะครับ จงเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ทีนี้เราไปดูโจทย์กันก่อนดีกว่าว่าโจทย์ให้เศษส่วนอะไรเรามาบ้างนะครับ โจทย์มีเศษ1/2นะครับ เศษ5/6เศษ3/5และเศษ3/10นะครับ วิธีที่เราจะใช้ในการเรียงลำดับวันนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการหาค.ร.น.นะครับ ของตัวส่วน ตัวส่วนอยู่ตรงไหน ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้เรียกว่าตัวส่วน วันนี้เราจะหาค.ร.น.ของตัวส่วน เพื่อจะทำให้ส่วนเท่ากันนะครับ ถ้านักเรียนยังหาค.ร.น.ไม่เป็นนะครับ ครูแนะนำให้ไปดูวิดีโอนะครับ เดี๋ยวครูจะใส่ไว้ข้างบนนะครับ เป็นวิดีโอการฝึกหาค.ร.น.นะครับ อ่ะเราเริ่มหาค.ร.น.กันเลย ให้นักเรียนนำตัวส่วนนะครับ ไปหาค.ร.น.ด้วยวิธีการหารสั้นก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็วครูก็ใส่ไปเลยนะครับหารสั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาค.ร.น.ออกมานะครับ2นะครับครูนำ2มาหารนะครับ ตรงนี้เหลือ1ตรงนี้เหลือ3นะครับ2หาร5ไม่ลงตัวนะครับครูชัก5ลงมาเลย2คูณ5เป็น10นะครับ ก็คือ2หาร10เหลือ5นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ มันยังหารต่อได้ก็หารต่อนะครับ ต่ออันนี้ครูนำ5มาหารนะครับ3กับ1นี่มัน5หารไม่ลงตัวก็ชักลงมาเลยนะครับ แล้วก็5หาร5เหลือ1นะครับ หลังจากนั้นคือสิ้นสุดการหารแล้วนะครับ ครูก็จับเลขพวกนี้คูณกันนะครับ2คูณ5คูณ3เท่ากับ30นะครับ แปลว่าข้อนี้เราต้องทำส่วนให้เป็น30นะครับ ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์ เศษ1/2นะครับ เราต้องการทำส่วนเป็น30หมายความว่า2ต้องคูณ15นะครับ เพื่อให้เป็น30 6ต้องคูณ5นะครับ5คูณ6แล้วก็10คูณ3นะครับ เพื่อให้ส่วนเป็น30นะครับ ตัวส่วนคูณอะไรตัวเศษจะต้องคูณด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเลข1ที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องคูณ15ด้วยนะครับ เลข5ต้องคูณ5เลข3ตรงนี้ต้องคูณ6ด้วย แล้วก็3ตรงนี้ต้องคูณ3ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนจับข้างบนคูณกันเลยครับนะ1คูณ15เป็น15นะครับ ทีนี้ตัวส่วนนะครับนักเรียนทุกตัวเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็น30นักเรียนใส่ไปรอเลยก็ได้นะครับ เป็น30ใส่ไปเลยอ่ะทีนี้เรามาคูณแค่ข้างบนนะครับ หลังจากเราคูณเสร็จนะครับนักเรียน ลองดูนะครับ15ส่วน30นะครับ มันมาจากเศษ1/2ที่โดนคูณ15เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับ25ส่วน30มาจากเศษ5ส่วน6ที่โดนคูณ5เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะเรียงลำดับนะครับนักเรียนให้นักเรียนดูตัวเศษนะครับ ตัวเศษของเศษส่วนที่เราเปลี่ยนส่วนให้เท่ากันแล้วนะครับ นักเรียนดูตัวเศษนะครับ เรียงจากน้อยไปมากได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาดูก่อนลองทดก่อนก็ได้ครับ เลขอะไรน้อยสุดครูจะเขียนลำดับไว้ด้านบนนะครับ เลข9น้อยสุดครูให้เป็นลำดับที่1ที่เราจะเขียนนะครับ เลขที่มากจาก9ถัดไปก็คือ15นะครับครูให้เป็นลำดับที่2นะครับ แล้วก็18แล้วก็25นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือลำดับที่เราจะไปเรียงนะครับ แล้วครูจะไปเขียนครูลองมาเรียงลำดับตรงนี้ครับ เรียงลำดับ พอเราจะเรียงลำดับเราต้องนำเลขเดิมในโจทย์มาใส่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นเศษ3ส่วน10นะครับ แล้วตัวต่อมาก็คือเศษ1ส่วน2ตัวต่อมาคือ เศษ3ส่วน5และอีกตัวหนึ่งก็คือเศษ5ส่วน6นะครับ อันนี้คือเราเรียงลำดับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากน้อยไปมาก ทีนี้ครูมีโจทย์ให้ลองฝึกทำข้อหนึ่งนะครับ ลองเรียนลองดูข้อต่อไป ข้อนี้บอกจงเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปหาน้อยนะครับ ก็มีตัวเลข4ตัวเหมือนข้อเมื่อกี้นะครับ ก็อย่าลืมไปฝึกทำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ